กราบเรียนท่านผู้บริหารที่เคารพครับ ในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทางทีมงานของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุตรดิตถ์ได้เดินทางมาสรุปผลการนำเสนอข้อมูลข่าวสาร ที่จะให้ท่านผู้บริหารได้รับทราบที่วัดสว่างคบุรีนะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ของเรา เพราะว่าเป็นโบราณสถานที่มีความสำคัญ และก็ยังมีสถานที่อีกหลายแห่งครับที่อยากจะเดินทางไปบันทึกเทปลักษณะอย่างนี้เพื่อให้ท่านได้เห็นว่าจังหวัดอุตรดิตถ์เรามีของดีที่น่าชมนะครับ เราเริ่มกันที่หมวดของพระมหากษัตริย์นะครับ เดือนนี้เป็นเดือนมงคลของพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดอุตรดิตถ์ของเรานั้น ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ก็จัดกิจกรรมที่สำคัญเนื่องในวันพระราชสมภพของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีครับ
ค่ะ โดยในวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นับเป็นมหามงคลยิ่งอีกวาระหนึ่ง ที่ปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า จะได้ร่วมแสดงความกตัญญูน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และแสดงความจงรักภักดีเป็นราชสักการะ ในงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุ ห้า รอบ สอง เมษายน โดยภาคเช้านายชัดกิตินพดลผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์นำทุกภาคส่วน ร่วมพิธีตักบาตรทำบุญข้าวสารอาหารแห้ง ถวายเป็นพระราชกุศล พระภิกษุสามเณร รับบิณฑบาตจำนวน สองร้อยหกสิบ รูป ณ บริเวณถนนประชานิมิตร ด้านหน้าอนุสาวรีย์พระยาพิชัยดาบหัก โดยมีนายวีรชัยผู้เพียงใจนายสมชัยกมลเทพเทวิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ทั้งฝ่ายศาล อัยการ ทหาร ตำรวจ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดพร้อมคณะ หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ภาคเอกชนประชาชน ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น นักเรียนนักศึกษาประสบนิกรชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ ต่างร่วมใจแสดงออกถึงความจงรักภักดีค่ะ
ส่วนในภาคค่ำนะครับมีการจัดกิจกรรมที่ศาลาประชาคมเป็นพิธีถวายเครื่องราชสักการะ ถวายพระพร จุดเทียนชัยถวายพระพร และพิธีถวายราชสดุดี
ค่ะ โดยบรรยากาศพิธีถวายเครื่องราชสักการะจุดเทียนชัยถวายพระพร และถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในการจัดงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุ ห้ารอบ สอง เมษายน ที่บริเวณพิธีศาลาประชาคมจังหวัดอุตรดิตถ์ เต็มไปด้วยความปลาบปลื้มและแสดงความจงรักภักดีสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในโอกาสนี้นายชัดกิตินุพดลผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานพิธี พร้อมจุดเทียนถวายพระพรชัย และกล่าวถวายพระพรชัยมงคล โดยนายวีรชัยผู้เพียงใจ พร้อมด้วยนายสมชัยกมลเทพเทวินรองผู้ว่าราชการจังหวัดข้าราชการทุกหมู่เหล่าตลอดจนประชาชนนักเรียนนักศึกษากลุ่มพลังมวลชนจังหวัดอุตรดิตถ์ร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงค่ะ
วันที่ หก เมษายนถือว่าเป็นวันสำคัญเนื่องในวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก มหาราชและวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์
ค่ะโดยจังหวัดอุตรดิตถ์นั้นก็ได้จัดพิธีถวายราชสักการะสดุดีเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ขึ้นที่บริเวณศาลาประชาคมจังหวัดอุตรดิตถ์มีข้าราชการทุกสังกัดเจ้าหน้าที่ของรัฐทุกหน่วยงานพนักงานรัฐวิสาหกิจสมาชิกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประชาชนนักเรียนนักศึกษากลุ่มพลังมวลชนวางพานพุ่มดอกไม้สดถวายเป็นราชสักการะโดยนายชัดกิตินพดลผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานในพิธีค่ะ
กองอาสารักษาดินแดนทั่วไทยรวมใจพักเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาส พระชนมายุครบห้ารอบ
ค่ะนายชัดกิตินพดลผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานในพิธีกองอาสารักษาดินแดนทั่วไทยรวมใจพักเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสฉลองพระชนมายุห้ารอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีข้าราชการสมาชิกอสจังหวัดอุตรดิตถ์กว่าร้อยคนเข้าร่วมพิธีจัดให้มีกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและให้สมาชิกอส พร้อมใจกันปฏิญาณให้ในการที่จะทำความดีถวายเป็นพระราชกุศลแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้ปฏิบัติพระราชกรณียกิจทั้งปวงค่ะ
หมวดศาสนาวัฒนธรรมและสังคม จังหวัดอุตรดิตถ์จัดพิธีมอบบ้านแก่ผู้ยากไร้เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ค่ะโดยในวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นายชัดกิตินพดลผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานในพิธีมอบบ้านแก่ผู้ยากไร้เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยมีนายประสงค์อุไรวรนายอำเภอตรอนพร้อมด้วยนางสุวพีอุไรวรนายกกิ่งกาชาดอำเภอตรอนนายชลิตธนวัฒน์รองนายกอบจอุตรดิตถ์ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการท้องที่ท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนชาวบ้านหมู่ห้าสามัคคีตำบลบ้านแก่งอำเภอตรอนร่วมพิธีมอบบ้านแก่ผู้ยากไร้ให้นางลำพองเทียนเงินซึ่งไม่มีที่ดินและที่อยู่อาศัยค่ะ
จังหวัดอุตรดิตถ์จัดโครงการ รักษามรดกศิลปวัฒนธรรมเนื่องในวันอนุรักษ์มรดกไทยปี สองพั ห้าร้อยห้าสิบแปด
นายวีรชัยผู้เพียงใจรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการดูแลรักษามรดกทางวัฒนธรรมณโบราณสถานเวียงเจ้าเงาะจัดโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์ในโอกาสนี้มีนายสมชัยกมลเทพเทวินรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์หัวหน้าส่วนราชการพนักงานเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านตลอดจนอาสาสมัครท้องถิ่นในการดูแลรักษามรดกทางศิลปวัฒนธรรมและประชาชนในท้องถิ่นมีส่วนร่วมทำกิจกรรมดูแลรักษาพัฒนาทำความสะอาดบริเวณโบราณสถานเวียงเจ้าเงาะซึ่งเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญของจังหวัดอุตรดิตถ์อีกแห่งหนึ่งให้คนในท้องถิ่นมีใจรักหวงแหนเห็นคุณค่าของมรดกทางศิลปวัฒนธรรมที่อยู่ในท้องถิ่นของตนให้คงอยู่อย่างปลอดภัยและมั่นคง
อุตรดิตถ์จัดโครงการห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
นายชัดกิตินพดลผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานในพิธีส่งมอบห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีณโรงเรียนน้ำหมันตำบลน้ำหมันอำเภอท่าปลาเนื่องในโอกาสมหามงคลที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบ พรรษาในวันที่ สอง เมษายนซึ่งกระทรวงมหาดไทยได้มอบหมายให้กรมโยธาธิการและผังเมืองดำเนินการดำเนินการจัดสร้างห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อนำไปมอบให้โรงเรียนสถานศึกษาในพื้นที่จังหวัดจังหวัดละหนึ่งแห่งรวม เจ็ดสิบหก แห่งทั่วประเทศและกำหนดให้มีพิธีมอบโครงการห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติดังกล่าวเมื่อวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พร้อมกันทั่วประเทศในการส่งเสริมคุณภาพการศึกษาช่วยเหลือและขยายโอกาสด้านการศึกษาให้แก่เด็กและเยาวชนอันจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการพัฒนาคนและประเทศชาติต่อไปค่ะ
จังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมใจกันประกอบพิธีสรงน้ำพระ รดน้ำขอพรจากผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์และผู้สูงอายุ
เพื่อสืบสานประเพณีอันดีงามของไทยที่สืบทอดกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน จังหวัดอุตรดิตถ์จัดงานประเพณีสรงน้ำพระ รดน้ำดำหัวขอพรผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์และผู้สูงอายุจังหวัดอุตรดิตถ์เนื่องในเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ จวนผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เมื่อวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยนายชัดกิตินพดล ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธาน ในการนี้ยังได้มอบโล่และเกียรติบัตรครอบครัวร่มเย็นประกอบพิธีสงฆ์ สรงน้ำพระพุทธรูป รดน้ำดำหัวขอพรผู้สูงอายุจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน สองร้อยสามสิบเจ็ด คน เวลาต่อมาคณะหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการพนักงานเจ้าหน้าที่ของรัฐ ภาคเอกชน รดน้ำดำหัวและขอพรผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุตรดิตถ์และขอพรจากรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ทั้งสองท่านด้วยค่ะ
อำเภอลับแลทำพิธีกรรมตักน้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่อนำไปใช้ในการรดน้ำขอพรผู้สูงอายุในเทศกาลสงกรานต์
เมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพั ห้าร้อยห้าสิบแปด ที่บริเวณบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เวียงเจ้าเงาะ ตำบลทุ่งยั้ง อำเภอลับแล นายทาตรีบุญมาก นายอำเภอลับแล พร้อมด้วยผู้นำหมู่บ้าน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอำเภอลับแล ได้กระทำพิธีพลีกรรม ตักน้ำศักดิ์สิทธิ์จากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นำไปประกอบพิธี รดน้ำดำหัวขอพรผู้สูงอายุของจังหวัดอุตรดิตถ์ อันเป็นการเสริมสิริมงคลแห่งความศักดิ์สิทธิ์ในพิธีรดน้ำดำหัวขอพรจากผู้สูงอายุในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ซึ่งบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เคยทำพิธีพลีกรรมใหญ่มาสามครั้งในการนำน้ำศักดิ์สิทธิ์สู่พิธี ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเช่นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ในการเฉลิมฉลองการครองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ การเฉลิมฉลองทรงมีพระชนมายุครบ แปดสิบสี่ พรรษาเป็นต้น
จังหวัดอุตรดิตถ์จัดถนนสายเข้าแคบอำเภอลับแล เป็นถนนสายใหม่ ใน สี่สิบสี่ สายของทั้งประเทศนะครับเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองในงานมหาสงกรานต์มหาสงกรานต์ครับ
ค่ะ ซึ่งเทศบาลตำบลศรีพนมมาศเมืองลับแลได้จัดงานสืบสานประเพณีสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พร้อมทั้งมีการจัดพิธีถวายสักการะพระศรีพนมมาศในอำเภอลับแลคนแรก ซึ่งหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนนำพวงมาลามาถวายเป็นการแสดงความเคารพสักการะ มีนายชัดกิตินพดลผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี โดยมีนายเจษฎาสรุติสุดนายกเทศมนตรีตำบลศรีพนมมาศประธานสันนิบาตเทศบาลจังหวัดอุตรดิตถ์ร่วมกับอำเภอลับแลจัดงานขึ้นได้อย่างยิ่งใหญ่เพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นสงกรานต์ข้าวแคบเมืองลับแลค่ะ
ที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งก็คืองานพฤกษามหาสงกรานต์ของเทศบาลเมืองนะครับ
ค่ะ ค่ะปีนี้ก็ยิ่งใหญ่นะคะ ซึ่งเทศบาลเมืองอุตรดิตถ์นำโดยนายสำราญเอื้อจิรวณิชนายกเทศมนตรีเมืองอุตรดิตถ์จัดงานพฤกษามหาสงกรานต์เมืองอุตรดิตถ์ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ บริเวณถนนฤดีเปรม เพื่อรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีให้คงอยู่สืบไป ผ่านกิจกรรมสร้างสรรค์แปลกใหม่ ตกแต่งอย่างสวยงามด้วยดอกไม้ยางพารา เป็นการช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยางพาราตามนโยบายรัฐบาล เน้นสร้างความปลอดภัยแก่ผู้เล่นน้ำสงกรานต์ทั้งกิจกรรมแบบดั้งเดิมได้แก่การสรงน้ำพระพุทธรูปและการรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ รวมถึงกิจกรรมตามยุคสมัยของสังคมที่เปลี่ยนไปมีการจัดสถานที่เล่นน้ำอย่างปลอดภัย การแสดงดนตรีของศิลปินนักร้องชื่อดังให้ทุกกลุ่มวัยร่วมในการอนุรักษ์ประเพณีสงกรานต์โดยได้รับเกียรติจากนายชัดกิตินพดลผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานในพิธีเปิดงานค่ะ
มาถึงเรื่องของ การพัฒนางานทางด้านการประชาสัมพันธ์นะครับทางจังหวัดอุตรดิตถ์โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้ให้ความกรุณาให้สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุตรดิตถ์จัดโครงการเพิ่มศักยภาพเจ้าหน้าที่ บริหารงานประชาสัมพันธ์ของหน่วยงานภาครัฐและเอกชนนะครับ
ค่ะนายสมชัยกมลเทพเทวินรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานเปิดการฝึกอบรมเพิ่มศักยภาพเจ้าหน้าที่นักประชาสัมพันธ์ของหน่วยงานภาครัฐเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อขยายผลการประชาสัมพันธ์โครงการเพิ่มประสิทธิภาพงานประชาสัมพันธ์จังหวัดของจังหวัดอุตรดิตถ์ซึ่งจังหวัดอุตรดิตถ์มอบหมายให้สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนำโดยนายภวัฒน์ศรีสมบูรณ์ประชาสัมพันธ์จังหวัดอุตรดิตถ์จัดขึ้นในการส่งเสริมความร่วมมือในการพัฒนาเพิ่มศักยภาพตามยุทธศาสตร์ของจังหวัดในแต่ละด้าน ทั้งยังมุ่งหวังให้ส่วนราชการรายงานผลการปฏิบัติงานให้กับสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเพื่อขยายผลในพื้นที่และส่งไปขยายผลอย่างศูนย์ ไอ โอ ซี ของกรมประชาสัมพันธ์อีกด้วย มีนักประชาสัมพันธ์ของหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน ห้าสิบ คน เข้ารับการอบรมและจะเป็นเครือข่ายการประชาสัมพันธ์ร่วมกับทางจังหวัดอุตรดิตถ์ต่อไปค่ะ
ครับท่านผู้บริหารที่เคารพครับ ในเดือนเมษายนถือว่าเป็นเดือนที่มีความสนุกสนานกันหลายอย่าง
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันครับพอถึงช่วงเดือนเมษายนก็มีพายุฤดูร้อน
เป็น
ทำความเสียหายให้กับบ้านเรือนราษฎรของจังหวัดอุตรดิตถ์ของเราไม่ใช่น้อยเหมือนกัน
ค่ะซึ่งเป็นเดือนที่ร้อนที่สุดนะคะ
ครับ
นางพรทิพย์ผู้เพียงใจรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมด้วยคณะกรรมการเหล่ากาชาดได้นำถุงยางชีพไปเยี่ยมปลอบขวัญแก่ราษฎรพื้นที่ตำบลบ้านด่านณหอประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านด่านอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ซึ่งจากรายงานแจ้งว่าได้เกิดพายุฝนคะนองประกอบกับมีลมกระโชกแรงในพื้นที่ตำบลบ้านด่านเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ส่งผลให้บ้านเรือนราษฎรได้รับความเสียหาย เจ็ด หมู่บ้านได้แก่บ้านคลองสวง บ้านคลองดินหม้อ บ้านหาดสันส้ม บ้านเนินตาตุ้ม บ้านน้ำวังหลวง บ้านเด่นด่านเหนือ และบ้านเด่นด่านรวมถึงพื้นที่ใกล้เคียงของตำบลบ้านด่านมีบ้านเรือนได้รับความเสียหาย เก้าสิบสอง หลังคาเรือน สำหรับในพื้นที่อำเภออื่นๆอีก สองร้อย หลังคาเรือน ซึ่งกิ่งกาชาดอำเภอได้เร่งเยียวยาให้ความช่วยเหลือในแก่ราษฎรในเบื้องต้นแล้วค่ะ
ท่านผู้บริหารที่เคารพครับเช่นเดียวกันกับ หลายๆพื้นที่นะครับเราก็มีปัญหาในเรื่องของอัคคีภัย
ค่ะ
นะครับนอกจากจะมีวาตภัยทำให้บ้านเรือนของราษฎรเราเสียหายแล้วเนี่ย อันนี้เป็นความเสียหายที่รุนแรงแล้วก็เสียหายหมดทั้งหลังเลยทีเดียว
ค่ะซึ่งเมื่อค่ำของวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมาเกิดเหตุไฟไหม้บ้านเลขที่ ยี่สิบสามทับหนึ่ง หมู่ที่ สี่ ตำบลงิ้วงาม อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ซึ่งเป็นบ้านของนายมิตรการินตา อายุ หกสิบห้า ปีอาศัยอยู่กับลูกสาว โดยไฟไหม้บ้านเสียหายทั้งหลังประกอบกับไม่มีญาติมิตรใกล้เคียง จึงต้องไปอาศัยนอนที่ศาลาวัด ภายหลังจากการ มีการเผยแพร่ขยายไปยังสื่อมวลชนในแขนงต่างๆก็มีผู้ใจบุญนำสิ่งของอุปโภคบริโภคมามอบให้รวมทั้งการช่วยเหลือของหน่วยงานต่างๆอาทิพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดและสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดอุตรดิตถ์นำโดยนางพรทิพย์ผู้เพียงใจรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพร้อมคณะได้นำสิ่งของเครื่องใช้พร้อมเงินสดมอบให้เป็นการบรรเทาทุกข์ในเบื้องต้นส่วนการสร้างบ้านเรือนนั้นได้มีการปรึกษาหารือเพื่อหาทางช่วยเหลือระหว่างเทศบาลตำบลงิ้วงามกับทางจังหวัดต่อไปและนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถได้มอบถุงยางชีพพระราชทานเพื่อเป็นขวัญกำลังใจด้วยค่ะ
มาที่หมวดความมั่นคงและความปลอดภัยครับจังหวัดอุตรดิตถ์ของเราได้จัดกิจกรรมที่สำคัญเพื่อดูแลพี่น้องประชาชนช่วงเจ็ดวันอันตรายนะครับปีนี้เราสูญเสียชีวิตของผู้คนที่ออกมาเที่ยวงานสงกรานต์ประสบอุบัติเหตุถึงแปดรายด้วยกันครับ
ค่ะซึ่งภายใต้การรณรงค์ว่าสติวินัยน้ำใจปลอดภัยสงกรานต์สืบสานประเพณีนายชัดกิตินพดลผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ได้เป็นประธานในพิธีปล่อยแถวเจ้าหน้าที่และรถปฏิบัติการของส่วนราชการหน่วยงานองค์กรการกุศลในการร่วมการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งจังหวัดอุตรดิตถ์ได้บูรณาการหน่วยงานในพื้นที่ทางภาครัฐตำรวจทหารพลเรือนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมูลนิธิองค์กรการกุศลสมาชิกอสสมาชิกอปพรในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนการช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบเหตุฉุกเฉินโดยจัดตั้งด่านตรวจหลักจำนวน สิบแปด ด่านในพื้นที่ เก้า อำเภอตั้งจุดอำนวยความสะดวกและปลอดภัยในถนนสายหลักทางหลวงหมายเลข สิบเอ็ด และทางหลวงอื่นๆรวม เจ็ด แห่งปฏิบัติหน้าที่ มีผู้ปฏิบัติหน้าที่ สามพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด คนปฏิบัติงานอย่างเข้มข้นระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พร้อมนี้ได้มีการประชุมคณะกรรมการฝ่ายวิเคราะห์และประเมินสถานการณ์ร่วมกับศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนทางระบบการประชุมทางไกลเพื่อดำเนินการในภารกิจที่เกี่ยวข้องตามมาตรการและเผยแพร่งานป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนค่ะ
สรุป ข่าวสารของเดือนเมษายนที่ทีมงานสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุตรดิตถ์ในวันนี้ก็จบลงเพียงนี้ผมภวัฒน์ศรีสมบูรณ์พร้อมด้วยคุณสุรี แสงทองและทีมงานขอลาไปก่อนครับพบกับเราได้ใหม่ในเดือนหน้าครับ
สวัสดีค่ะ